ครม.งดเก็บค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรม 40 บาทต่อห้องต่อปีจนถึง 30 มิถุนายนปีหน้าบรรเทาภาระผู้ประกอบการช่วงโควิด -19 มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ในสหรัฐระบุว่าหากสหรัฐไม่ใช้มาตรการล็อกดาวน์ชาวอเมริกันอาจติดเชื้อมากถึง 60 ล้านคนในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนอังคารที่ 9 มิถุนายน 2563 กับดิฉันสุชาดานิ่มนวล อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมรายการนะคะ เข้าไปที่แฟนเพจ ทีวี5 HD1 ค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนะคะวันนี้มีรายงานพบผู้ติดเชื้อ 2 รายค่ะยังเป็นคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะคะในขณะที่รัฐบาลก็กำลังเดินหน้าที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะพรก.กู้เงินผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววงเงิน 1 ล้านล้านบาทแบ่งออกเป็น 2 ก้อนหลักๆ 6 แสนล้านจะนำไปใช้ในการเยียวยาพี่น้องประชาชนอีก 4 แสนล้านจะนำไปใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากนะคะช่วงจับประเด็นเป็นกระแสเราจะไปพูดคุยกับเลขาสภาพัฒน์ค่ะวงเงิน 4 แสนล้านบาทเม็ดเงินเหล่านี้จะลงไปสู่เศรษฐกิจฐานรากลงไปสู่มือพี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้างค่ะเราไปดูภาพรวมในวันนี้กันก่อนการแถลงของศูนย์โควิด -19 ในวันนี้นะคะมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา2ราย2รายนี้เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็เข้ามาสู่สถานกักตัวของภาครัฐนะคะก็คือมาจากซาอุดิอาระเบีย1รายแล้วก็มาจากที่เนเธอร์แลนด์1รายค่ะมีผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 3,121 รายค่ะมีผู้ป่วยที่หายแล้วนะคะเพิ่มขึ้นมา1รายวันนี้อยู่ที่ 2,973 รายเสียชีวิตยังคงที่นะคะอยู่ที่58 รายค่ะวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเราเข้าสู่โหมดฟื้นฟูเศรษฐกิจกันแล้วนะคะมีความพยายามที่จะกระตุ้นผ่านภาคการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาบรรดาผู้ประกอบการก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจนต้องล้มเลิกกิจการไปเราไปดูประเด็นที่น่าสนใจกันต่อนะคะว่าจะมีการช่วยเหลือฟื้นฟูอย่างไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังได้หารือกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะได้ผลสรุปออกมาว่าจะเดินหน้าแผนฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวค่ะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมีการประกาศล็อกดาวน์ไปนะคะแล้วก็เคาะออกมาว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ส่วนที่หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วช่วงสงกรานต์จะมีการหยุดชดเชยหรือเปล่าค่ะก็อาจจะมีการกำหนดวันหยุดอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะส่วนมาตรการที่ออกมาจะมีมาตรการอะไรบ้างอย่างเช่นเรื่องการไปแจกบัตรกำนัลหรือการเสนอให้แจกเงินคนละ 3,000 บาทแล้วก็นำไปใช้ในการท่องเที่ยวแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยต้องหารือกับบรรดาผู้ประกอบการทั้งธุรกิจโรงแรมที่พักรีสอร์ทด้วยให้ร่วมกันจัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดคนไทยให้ไปเที่ยวกันในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งมาตรการทั้งหมดที่ออกมาหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้พูดคุยกันค่ะวันนี้ความเคลื่อนไหวของการประชุมครม.ค่ะก็มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจนในที่สุดมีมติออกมาแล้วนะคะมติที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลถัดไปนะคะครม.ได้อนุมัติงดเก็บค่าธรรมเนียมการประกอบธุรกิจโรงแรมจากเดิมที่เก็บ40 บาทต่อห้องต่อปีนะคะก็จะมีการยกเลิกการเก็บไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะนี่ก็เป็นมาตรการที่จะไปกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวนะคะทีนี้กลับมาดู การคลายล็อกให้กับกิจกรรมและกิจการในบางประเภทห้างสรรพสินค้าเปิดให้บริการแล้วโรงภาพยนตร์ค่ะกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะคะแต่ว่าต้องมีมาตรการในการเข้มข้นนะคะเรื่องของการเข้าไปใช้บริการด้วยป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดซ้ำนะคะวันนี้ทางกรมอนามัยเนี่ยได้เสนอมาตรการออกมาว่าเราควรที่จะไปดูโรงภาพยนตร์แบบ New Normal ยังไงบ้างเราไปดูนะคะ นี่เป็นโมเดลนะคะสำหรับใช้กับโรงภาพยนตร์ค่ะหลักๆเนี่ยจะต้องเน้นเรื่องของความสะอาดการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดที่ไปชมภาพยนตร์นะคะเว้นระยะห่างที่สำคัญเนี่ยเวลาเราไปดูภาพยนตร์นะคะจะไม่สามารถนั่งติดกันได้คือจะให้เว้น2แล้วก็นั่งแล้วก็เว้น2อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้ระยะห่างเนี่ยมีความเหมาะสมประมาณ 1-2 เมตรนะคะยังมีอีกนะคะมาตรการที่จะนำมาใช้กับโรงภาพยนตร์ นี่ค่ะก็ต้องมีการระบายอากาศที่ดีทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอและสถานที่ที่มีการขายอาหารเครื่องดื่มบริเวณภาพยนตร์นะคะก็ต้องปฏิบัติตามหลักสุขาภิบาลมีจุดรอคิวจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ นี่คือภาพรวมในประเทศนะคะขณะที่สถานการณ์ต่างประเทศวันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงตัวเลขผู้ติดเชื้อยังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะคะมีคำเตือนออกมาว่าถ้าเกิดไม่ใช้มาตรการล็อกดาวน์นั้นอาจจะทำให้คนอเมริกันเสียชีวิตจำนวนมากค่ะ ไปดูภาพรวมกันนะคะหลังจากที่มีคำเตือนออกมานะคะวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโดยรวมทั่วโลกเนี่ยปรากฏว่ายังพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 7,200,000 คนเสียชีวิตมากกว่า 400,000 คนรักษาหายแล้ว 3,500,000 คนค่ะสหรัฐยังเป็นอันดับที่1นะคะติดเชื้อมากกว่า 2 ล้านคนนะคะเสียชีวิตมากกว่า 110,000 คนค่ะบราซิลนะคะยังติดเชื้อพุ่งขึ้นเรื่อยๆ 710,000 คนค่ะเสียชีวิตมากกว่า 37,000 คนนะคะที่สิงคโปร์ค่ะมีผู้ติดเชื้อ 38,000 คนแล้วก็อินเดียนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น 260,000 คนเสียชีวิตอยู่ที่ 1,400 คนค่ะไปดูความเคลื่อนไหวที่สหรัฐกันในวันนี้นะคะหลังจากที่มีคำเตือนออกมาว่าถ้าเกิดไม่มีมาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นนั้นอาจจะทำให้คนอเมริกันเสียชีวิตจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะเป็นคำเตือนที่ออกมาค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องสหรัฐอเมริกานะคะที่เขาออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆนะคะเพราะว่าองค์การอนามัยโลกประเมินว่าสถานการณ์โควิด -19 อาจจะดีขึ้นในยุโรปแต่ว่ายังเลวร้ายในหลายภูมิภาคนะคะผู้ติดเชื้อรายวันก็ทำสถิติครั้งใหม่มากกว่า 130,000 คน 75% ค่ะอยู่ในทวีปอเมริกาและภูมิภาคเอเชียใต้นอกจากนี้ยังมีผลการศึกษาจากราชวิทยาลัยลอนดอนของอังกฤษที่ชี้ว่าถ้าไม่มีการล็อกดาวน์ใน 11 ประเทศของยุโรป อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 3,200,000 คนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ในสหรัฐที่บอกว่าถ้าสหรัฐไม่ใช้มาตรการล็อกดาวน์คนอเมริกันอาจจะติดเชื้อมากถึง 60 ล้านคนในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานยอดผู้ติดเชื้ออยู่ใน 22 มลรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากมีการกลับมาเปิดธุรกิจแล้วก็ยังมีการประท้วงด้วยบางแห่งเพิ่มขึ้นเกือบ 50% ค่ะส่วนที่นครนิวยอร์กนะคะมีการเปิดกิจกรรมต่างๆอีกครั้งหลังจากที่ล็อกดาวน์มานานถึง 3 เดือนแล้วอย่างเช่นงานก่อสร้างแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ปิดท้ายกันที่บราซิลนะคะสถานการณ์โควิด -19 เลวร้ายที่สุดในโลกมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องยอดติดเชื้อล่าสุดเนี่ยทะลุไป 700,000 คนแล้วเสียชีวิตสะสมมากกว่า 30,000 คนค่ะแต่ยอดที่แท้จริงอาจจะมากกว่านี้ ส่วนที่ริโอเดจาเนโรนะคะได้อนุมัติให้ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแล้วก็ให้อิสระเมืองต่างๆในการตัดสินใจเรื่องกรอบเวลาเรื่องนี้นะคะนายกเทศมนตรีค่ะบอกว่ายังทำตามแผนเดิมก็คือผ่อนคลายมาตรการ 6 ระยะที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนแล้วค่ะ ช่วงหน้านะคะจับประเด็นร้อนทั่วไทยเราจะไปดูความเคลื่อนไหวในภูมิภาคต่างๆกันนะคะว่าหลังจากคลายล็อกในเฟสที่ 3 ไปแล้วมีการปรับตัวในกิจกรรมและกิจการแต่ประเภทไหนอย่างไรบ้างค่ะ จับประเด็นร้อนทั่วไทยช่วงนี้นะคะไปกันที่เชียงใหม่ค่ะยิ่งมีมาตรการในการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดอย่างเข้มข้นนะคะผู้ที่เข้ามาจะต้องไปสแกน QR code ผ่านระบบค่ะแล้วก็ต้องนำ QR code นี้ไปแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำจุดตรวจคัดกรองด้วยติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
ครับนอกเหนือจากการตั้งการ์ดป้องกันอย่างเข้มแข็งแล้วทุกจังหวัดในภาคเหนือก็เร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะการช่วยลดค่าครองชีพครับ สำหรับมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนั้นจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจัดกิจกรรมพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 ภายใต้โครงการพาณิชย์ร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 โดยจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพอาทิไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาลทรายข้าวสารบะหมี่สำเร็จรูปปลากระป๋องผงซักฟอกน้ำยาล้างจานน้ำปลาเป็นต้นในราคาชดเชยต่ำกว่าท้องตลาดร้อยละ 25-30 ช่วยเหลือลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนทั้ง 9 อำเภอตลอดช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้ยังช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบการผู้ผลิตสินค้าชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยนำสินค้าเกษตรสินค้าชุมชนมาวางจำหน่ายร่วมด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภค และวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานได้ออกประกาศแนวทางปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองผู้เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากรัฐบาลและสบคประกาศมาตรการคลายล็อกระยะที่ 3 ซึ่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงตั้งการ์ดป้องกันเข้มแข็งกำหนดให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จะต้องบันทึกข้อมูลใน CM ชนะจากนั้นจะได้รับ QR Code บันทึกในโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรองต่างๆแต่ผู้ที่มีประวัติเดินทางมาจากต่างประเทศภายใน 14 วันต้องเข้ากักตัวในศูนย์กักกันที่รัฐจัดให้เท่านั้นส่วนผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดที่พบผู้ป่วยใน 28 วันที่ผ่านมาก็ให้กักตัวที่บ้านหรือกักตัวในศูนย์ที่รัฐกำหนดไว้ซึ่งก็รวมถึงผู้ที่ตรวจคัดกรองแล้วมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสหากซักประวัติแล้วมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ต้องกักตัว 14 วันเช่นเดียวกันทั้งนี้เพื่อรักษาพื้นที่ให้จังหวัดเชียงใหม่ปลอดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งจากการตั้งการป้องกันอย่างเข้มแข็งทำให้ทุกจังหวัดภาคเหนือในวันนี้ยังปลอดจากผู้ติดเชื้อรายใหม่ ทีมข่าวภูมิภาคศูนย์ข่าวภาคเหนือททบ 5 รายงาน
ไปกันที่ภาคอีสานบ้างนะคะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภาคอีสานค่ะก็ยังคงเดินหน้าออกตรวจหากลุ่มที่มีความเสี่ยงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดซ้ำในพื้นที่ติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
หลังจากที่รัฐบาลได้มีมาตรการผ่อนปรนในระยะที่ 3 นะครับ หลายหน่วยงานในพื้นที่ภาคอีสานก็ได้ออกตรวจสอบแนวทางปฏิบัติของแต่ละกิจการ เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข เข้าสู่วันที่ 10 แล้วนะครับในการคลายล็อกระยะที่ 3 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและการผ่อนปลนระยะที่ 3 ของโรงภาพยนตร์พบว่าผู้ประกอบการได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการจัดรูปแบบที่นั่งเว้นระยะห่างทุก2ที่นั่งและแถวเว้นแถวมีการตรวจคัดกรองมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการพร้อมติดตั้งแอปพลิเคชันไทยชนะให้ประชาชนได้สแกนเข้าออกอย่างเคร่งครัดเพื่อนำไปสู่การผ่อนปลนในระยะที่ 4 ส่วนการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบคนไทยไม่ทิ้งกันจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จากทุกภาคส่วนก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องโดยที่หอประชุมโรงเรียนบ้านวังมนตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูเก้าและเป็นพื้นที่ธุรกันดารการคมนาคมไปมาลำบากพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงจังหวัดอุดรธานีได้นำถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนตามพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชที่ประทานความห่วงใยแก่ผู้ได้รับผลกระทบสำหรับสถานการณ์การเกิดโรคโควิด -19 ในพื้นที่ 20 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่รวมทั้งไม่มีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดทีมข่าวศูนย์ข่าวภูมิภาคททบ 5 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรายงาน
ลงใต้ไปกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้มีการเดินรถข้ามจังหวัดได้รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นชายหาดสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ อย่างในจังหวัดภูเก็ต 43 หาดวันนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการกันบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามวิถีชีวิต New Normal ติดตามในพื้นที่จากผู้สื่อข่าวค่ะ
ค่ะวันนี้ 43 หาดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะได้เปิดบริการท่องเที่ยวแบบ New Norm ใหม่ขณะที่ทางบขส.ได้เปิดเดินรถสายใต้วันแรกนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ท่ามกลางมาตรการคุมเข้มป้องกันโควิด -19 วันนี้จังหวัดภูเก็ตไข่มุกแห่งอันดามันได้เปิดพื้นที่ชายหาดทั้ง 43 แห่งอีกครั้งตามมาตรการผ่อนปลนระยะ 3 มีการจัดระเบียบริมบาดวิถีและพื้นที่ชายหาดตามที่รัฐกำหนดอย่างเช่นที่ชายหาดป่าตองหาดสวรรค์ชื่อดังก้องโลกยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติหลังปิดหาดยาวนานกว่า 2 เดือนวันนี้ได้เปิดให้เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวบางตาเพราะเป็นช่วงฤดูมรสุมและสายการบินยังไม่เปิดให้บริการก็ตามแต่ผู้คนในพื้นที่ก็ดีใจที่มีการผ่อนคลายและได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้างท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวด ขณะที่ทางบขส.ได้เปิดเดินรถเส้นทางสายใต้ทุกเส้นทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผ่อนปลนการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดทำให้บรรยากาศที่สถานีขนส่งโดยสารเทศบาลนครหาดใหญ่แห่งที่ 1 วันแรกคึกคักมีประชาชนมาใช้บริการต่อเนื่องภายใต้มาตรการคุมเข้มป้องกันโควิด -19 และสแกน QR Code ไทยชนะเพื่อเช็คอินและเช็คเอาท์หลังเดินทางถึงที่หมายซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมโรค ส่วนที่จังหวัดยะลาดีเดย์วันนี้เป็นต้นไปได้ยกเลิกด่านตรวจคัดกรองโควิด -19 ในเขตเทศบาลนครยะลาหลังไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดต่อกันมา 28 วัน ขณะที่จังหวัดสตูลได้ระงับใช้จุดผ่านแดนถาวรท่าเรือตำมะลังของคนไทยจากมาเลเซียข้ามแดนเข้ามาเพราะมีผู้เดินทางเข้ามาน้อยและต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากในการคัดกรองโรคแต่ยังคงใช้จุดผ่านแดนที่ด่านพรมแดนวังประจันอีกทั้งทางการมาเลเซียได้ขยายเวลาปิดประเทศออกไปอีก 3 เดือนจนถึง 31 สิงหาคมนี้ สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ใน 14 จังหวัดภาคใต้ล่าสุดวันนี้มียอดผู้ป่วยสะสมรวม 744 รายเสียชีวิตสะสม 12 รายทีมข่าวภูมิภาคศูนย์ข่าวภาคใต้ททบ 5 รายงานค่ะ
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดนะคะจับประเด็นเป็นกระแสจะพาไปผ่าหลักเกณฑ์การใช้เงินกู้ 4 แสนล้านบาทโครงการที่เสนอเข้ามามากกว่า 28,000 โครงการโครงการไหนจะได้รับการอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะติดตามช่วงหน้าพูดคุยกับเลขาสภาพัฒน์ค่ะ ช่วงนี้จับประเด็นเป็นกระแสนะคะผ่านไปแล้วค่ะกับพรก.เงินกู้วงเงิน1ล้านล้านบาทเป็นเงินกู้เผื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะแบ่งเป็น2ก้อนใหญ่ๆก้อนแรกเนี่ย6แสนล้านนำไปใช้ในการเยียวยา 5,000 5,000 ที่เกษตรกรที่ประชาชนในกลุ่มที่เข้าข่ายเนี่ยได้เงินไปแล้วอีก4แสนล้านเป็นเงินที่นำมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากเพื่อให้เศรษฐกิจกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาลืมตาอ้าปากได้เมื่อวานนี้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะคะได้เปิดตัวเลขที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาเสนอโครงการเพื่อขอใช้เงินกู้ก้อนนี้เข้ามามีมากกว่า 28,000 โครงการค่ะทำให้วงเงินเกินกรอบวงเงินกู้ 4 แสนล้านไปแล้วนะคะคำถามคือว่าตอนนี้สภาอภิปรายไปอย่างกว้างขวางและเรื่องการใช้เงินกู้แล้วจะมีกลไกในการคัดกรองโครงการต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ยังไงว่าเงินกู้ก้อนนี้จะไม่เหมือนการตีเช็คเปล่ามีกลไกการตรวจสอบที่ปิดช่องการทุจริตได้และโครงการต่างๆที่ผ่านการอนุมัตินั้นจะมีประสิทธิภาพจริงๆวันนี้เราจะสอบถามเรื่องนี้นะคะกับคุณทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสภาพัฒน์ค่ะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
ครับ สวัสดีครับคุณสุชาดาครับครับ
เมื่อวานนี้ดูตัวเลขที่ทางสสช.เปิดออกมา 28,000 กว่าโครงการ ถือว่าเกินกรอบเงินกู้ 400,000 ล้านไปแล้วนะคะ ท่านเลขามั่นใจไหมคะว่าเม็ดเงินเนี่ยจะลงไปสู่เศรษฐกิจระดับฐานรากได้จริงๆ
ครับ ก็โครงการต่างๆเนี่ยนะครับเราได้มีการวางกรอบแนวทางเอาไว้แล้วนะครับว่าจะมีการใช้อะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของ 400,000 ล้านเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือจะใช้ในเรื่องของการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับอันที่สองลงไปในเรื่องเศรษฐกิจฐานรากอันที่สามนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของ การที่จะให้มีโครงการต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของการ กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างอินฟราสตรักเจอร์นะครับครับ
ค่ะ เป็นหัวใจหลักๆ 4 ข้อ ที่โครงการต่างๆเสนอเข้ามาถึงจะได้รับการอนุมัติใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับครับทีนี้ในโครงการต่างๆที่เสนอมาเนี่ยนะครับเราก็มีกระบวนการอยู่นะครับว่าในการพิจารณานั้นเราก็จะมีในขั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์โครงการนะครับโดยคณะอนุกรรมการ ของคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้นะครับแล้วก็เข้าไปสู่คณะ
ค่ะ
กรรมการซึ่งมีผมเป็นประธานเนี่ยนะครับเราก็จะส่งไปที่คณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ทีนี้โครงการที่เสนอขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็มีขั้นตอนตั้งแต่ในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัดนะครับ
ค่ะ
โดยให้คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการหรือกบจ.นะครับก็ทำการวิเคราะห์กลั่นกรองขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อนที่จะมาถึงอนุกรรมการเรานะครับแต่ดีที่สุดเนี่ยเราอยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับฉะนั้นโครงการทั้งหมดที่เมื่อกี้คุณสุชาดาบอกเนี่ยนะครับประมาณ
ค่ะ
20,000 กว่าโครงการอันนี้ยังไม่หมดนะครับอันนี้ทยอยส่งมาเรื่อยๆเราก็ลงในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์นะครับที่
ค่ะ
www. นะครับ thaime.nesdc.go.th ฉะนั้นประชาชนทั้งหมดเนี่ยนะครับในช่วงระหว่างที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูโครงการได้แล้วก็ในเว็บไซต์นี้เราก็เปิดให้คอมเมนต์นะครับว่าโครงการของจังหวัดนี้นะครับดำเนินการลักษณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงกับความต้องการของประชาชนไหมหรือโครงการนี้ดูแล้วท่าทางจะมี สิ่งผิดปกตินะครับก็แจ้งมาทางกรรมการเราก็จะได้มีข้อมูลนะครับจากภาคประชาชนโดยตรงในการที่จะใช้ประกอบการพิจารณานะครับครับ
ค่ะ ค่ะท่านเลขาคะในช่วงที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามโครงการจะอยู่ในกระบวนการช่วงที่ยังไม่ผ่านการอนุมัติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะมี3ช่วงนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่1ตั้งแต่วันที่5เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันที่15นะครับช่วงนี้เราเรียกว่าเป็นการสกรีนโครงการเบื้องต้นนะครับประชาชนก็สามารถเข้ามาเว็บไซต์ไทยบีของสภาพัฒน์ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเป็นช่วงที่เราอนุมัติแล้วก่อนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีก็จะเห็นโครงการในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถให้ความเห็นได้นะครับและหลังจากนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วประมาณต้นเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นการติดตามตัวโครงการประชาชนก็สามารถติดตามดูข้อสังเกตได้นะครับว่าเอ๊ะบอกว่ามีโครงการ ขุดลอกอะไรต่างๆพวกนี้ดำเนินการจริงไหมสามารถถ่ายรูปสามารถรายงานเข้ามาที่ในระบบได้นะครับเมื่อเราได้รับรายงานแล้วก็จะส่งไปที่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ตรวจราชการทำการตรวจสอบหรือถ้ามีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเราก็จะส่งไปที่ปปท.ปปช.ต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดมีกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับนะคะจะทันการที่จะอนุมัติกรอบวงเงินเหรอคะ
ก็เรา plan เอาไว้นะครับว่าในส่วน 400,000 ล้านเนี่ยต้องการที่จะให้เงินเข้าสู่ระบบประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับเนื่องจากเงินเยียวยาเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่เมษาก็จะมาจบเอาเดือนประมาณกรกฎาเนี่ยนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมีเงินก้อนใหม่ที่จะเข้าไปกระบวนการของเราที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับที่ให้ส่วนราชการนำเสนอมากว่าจะพิจารณาเสร็จก็ประมาณปลายเดือนมิถุนายนเข้าคณะรัฐมนตรีก็ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะมีการกำหนดในเบื้องต้นไหมคะว่าชุดแรกที่จะได้รับการอนุมัติวงเงินกู้400,000 ล้านไปเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักกี่โครงการหรือว่าจะเป็นลักษณะอนุมัติรวดเดียวเลยคะ
เราจะทำเป็นรอบๆนะครับแล้วก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับจริงๆทางคณะรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้ว่าเงิน
ค่ะ
400,000 ล้านบาทเนี่ยไม่ต้องใช้ให้หมดนะครับแต่ว่าให้เลือกโครงการที่สำคัญสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับฉะนั้นเราก็คิดว่าน่าจะสักประมาณ
ค่ะ
2-3 รอบนะครับรอบแรกอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีได้ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะครับและรอบที่2ก็คงจะอีกเดือนหนึ่งถัดจากนั้นไปก็คือประมาณเดือนสิงหาคมนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจำนวนโครงการก็แล้วแต่คุณภาพนะครับว่า
ท่านค่ะ
ตัวโครงการที่เสนอมาเนี่ยนะครับโครงการไหนเป็นไปตามเกณฑ์เกิดประโยชน์กับประชาชนเราจะออกตรงนี้ออกไปก่อนครับ
ค่ะท่านเลขาคะคือก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าบางโครงการที่เสนอเข้ามาเหมือนกับมีการเตรียมการล่วงหน้าหรือว่าบางโครงการก็พลาดหวังจากการใช้งบปกติแล้วก็เลยมาขอใช้เงินกู้ในส่วนนี้มีโอกาสที่จะถูกตีตกไหมคะ
ครับตอนนี้เราได้ประสานกับสำนักงบประมาณอย่างใกล้ชิดนะครับว่าโครงการไหนที่เสนอของงบประมาณไปแล้วเนี่ยเราจะไม่อนุมัติให้
ค่ะ
จริงสำนักงบประมาณเนี่ยก็อยู่เป็นกรรมการด้วยกันนะครับฉะนั้นโอกาสซ้ำซ้อนตรงนี้เนี่ยจะไม่มีแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่2นะครับโครงการนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับก็มีการ อภิปรายกันค่อนข้างเยอะนะครับว่าโครงการนี้เนี่ย เรารีบร้อนดำเนินการหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยโครงการหลายส่วนเนี่ยมันก็อยู่ในแผนเช่นแผนหมู่บ้านแผนชุมชนแผนความต้องการของอำเภอแผนของท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแผนเหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์ความต้องการของประชาชนและพื้นที่ไว้นะครับแต่อาจจะยังไม่มีงบประมาณที่จะดำเนินการหรือโครงการหายไปด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแต่ว่าเป็นกระบวนการที่ผ่านความคิดเห็นของประชาชนแล้วฉะนั้นโครงการนี้สามารถหยิบขึ้นมาเลยนะครับถ้าตรงกับ
ค่ะ ค่ะ
กรอบตัวนโยบายของเราครับ
ค่ะหลังจากที่ผ่านการอนุมัติให้เงินไปดำเนินโครงการแล้วเนี่ยจะมีกระบวนการในการติดตามตรวจสอบได้ยังไงคะว่าเม็ดเงินเนี่ยจะลงไปสู่มือของประชาชนลงไปสู่ชุมชนได้จริงๆอะค่ะ
ครับในการตรวจสอบเนี่ยนะครับเราค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับสำหรับโครงการเงินกู้1ล้านล้านบาทและโดยเฉพาะ4แสนล้านบาทตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่ระบบในเรื่องของไทยมีเนี่ยก็คือไทย Monitoring and Evaluation นะครับเป็นระบบติดตามประเมินผล ฉะนั้นเจ้าของโครงการที่รับเงินกู้ไปแล้วก็จะต้องรายงานผ่านเข้ามาในตัวระบบเนี่ยนะครับเราจะให้รายงานเป็นระยะระยะแล้วก็มีการถ่ายรูปนะครับมีพิกัดนะครับอันนี้ก็เป็นระบบทางดิจิทัล
ค่ะ
ในส่วนของกรรมการเราเองก็มีอนุกรรมการในการติดตามนะครับในส่วนของผู้ตรวจราชการก็ได้วางแผนในการตรวจตรงนี้ไว้แล้วก็ที่สำคัญการตรวจสอบจากภาคประชาชนนะครับเรามีที่แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับขณะนี้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ซึ่งประกอบด้วยทุกภาคส่วนนะครับภาคประชาชนภาคท้องถิ่นภาคเอกชนก็จะเป็นกลไกในการติดตามความโปร่งใสของการดำเนินโครงการ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการก็จะสุ่มตรวจนะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดเราก็จะมี บุคคลที่3นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยได้รับการประสานจากองค์การพัฒนาระหว่างประเทศนะครับเช่นของ UN ก็จะมี
ค่ะ
UNDP นะครับเข้ามาประเมินผลกระทบว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะครับก่อให้เกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนสามารถช่วยในการฟื้นตัวและปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะสั้นและระยะยาวต่อไปได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อเม็ดเงินลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจคาดหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เราคิดว่าในเรื่องของการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นคงไม่ใช่คำตอบนะครับแต่ว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้มีการ
ค่ะ
จ้างงานนะครับช่วยทำให้ประชาชนที่บางส่วนที่ต้องกลับไปยังภูมิลำเนานะครับเนื่องจากโรงงานปิดหรือว่าสถานประกอบการบางอย่างเนี่ยปิดนะครับเมื่อกลับไปที่จังหวัดของตัวเองแล้วกลับไปพื้นที่ตัวเองแล้วเนี่ยก็จะสามารถมีงานทำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถมีรายได้อยู่ได้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายของเราที่จะเน้นสร้างงานสร้างรายได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเงินนี้เนี่ยนะครับที่จะไปสร้าง GDP ให้โตขึ้น
ค่ะ
10% อะไรต่างๆพวกนั้นคงเป็นไปไม่ได้แต่เป็นเงินที่เราจะใช้ในการ ประคองระบบเศรษฐกิจของเราให้สามารถอยู่ต่อได้ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้ประชาชนมีรายได้มีงานทำครับ
ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขานะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คงจะพอได้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้นนะคะว่าการใช้เงินกู้ 4 แสนล้านบาทให้มีประสิทธิภาพจะใช้อย่างไรโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยมีหน่วยงานต่างๆที่เสนอโครงการเข้ามา 28,000 กว่าโครงการค่ะ คือวงเงินกู้เนี่ยกู้มา 4 แสนล้าน ในส่วนที่จะนำมาใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทะลุเกิน 4 แสนล้าน ประมาณ 5 แสนเกือบถึง 7 แสนล้านแล้วทีนี้แหละโจทย์ใหญ่จะมาอยู่ที่คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการโดยสภาพัฒน์นะคะ จะมีกระบวนการในการคัดกรองโครงการต่างๆ เพื่ออนุมัติวงเงินให้ไปดำเนินโครงการ แล้วโครงการเหล่านี้จะต้องนำเงินไปใช้ให้มีประสิทธิภาพ ให้เม็ดเงินลงไปสู่ประชาชนลงไปสู่ชุมชนในระดับฐานรากจริงๆ เมื่อสักครู่ท่านเลขาอธิบายบอกว่าจริงๆ แล้วความคาดหวังเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะให้เศรษฐกิจเติบโตให้ GDP กระเตื้องขึ้น แต่ว่านี่คือเงินที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยทำให้มีงานทำลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 นะคะ ส่วนที่หลายคนตั้งคำถามว่าจะเหมือนเป็นการตีเช็คเปล่าหรือเปล่า เพราะบางโครงการเนี่ยทำมาแล้วล่วงหน้า บางโครงการก็พลาดหวังจากการใช้งบปกติ แล้วก็มาขอใช้เงินจากเงินกู้ ซึ่งท่านเลขาบอกว่าถ้าคุณไปของบปกติมาแล้วไม่ได้เนี่ยมาขอเงินกู้ก็ไม่ให้เหมือนกันนะคะ เพราะถือว่าคุณเข้าสู่กระบวนการปกติไปแล้ว แต่ว่าโครงการไหนที่ต่อยอดทำต่อเนื่องและจำเป็นในเวลานี้เนี่ยก็จะผลักดันให้เดินหน้าโครงการต่อได้ แล้วก็จะมีกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มข้นผ่านคณะกรรมการแต่ละชุด ลงไปถึงระดับจังหวัด แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเพื่อความโปร่งใสในการใช้เงินงบประมาณด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะกับจับประเด็นข่าวร้อนคืนนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของเก้าอี้อัจฉริยะนะคะ ที่เคลื่อนตัวได้ด้วยตัวเองอยู่ที่สนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่นวันนี้สวัสดีค่ะ